กดไปได้ยินเสียงไหมมันจะเกิดการดูดแบบสุญญากาศ ตอนนี้เองทุกคนดึงให้ลงเวลาจะออกเพียงกดปุ่มตรงนี้โป้งปึ๊บ แค่นี้เองโอ้โหติดโคตรแน่นอะแล้วเวลาเราจะออกเราแค่กดปุ่มสีดำตรงนี้ปุ่มเดียวปั๊บเสร็จแล้วติดหน้าจอไปปุ๊บก็แปะมือถือเข้าไปแปะไป unbox ที่ยึดโทรศัพท์แบบสุญญากาศซึ่งอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวแม่เหล็กหลายคนอาจจะเคยเห็นแบบผ่านตากันมาอยู่หน้าโต๊ะทำงานหรืออยู่ตรงไหนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้แปะและก็ใช้มือถือติดเท่านั้นก็จบเปิดออกมาปุ๊บตัวของเขานะครับจะอยู่แบบนี้สีออก space gray สวยมากสวยไหม ด้านหนึ่งจะเป็นแม่เหล็กจะแปะเข้ากับมือถือด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวดูดสุญญากาศแปะติดกับผนังหรือจุดที่เป็นพื้นเรียบๆได้หมดเลยส่วนที่เหลือตรงนี้ตัวทำความสะอาดวงสำหรับติดหลังมือถือเคสที่เราไม่มีแม่เหล็กในตัวส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จจะเป็นระบบติดแบบไฟฟ้าในการทำให้เกิดสุญญากาศตัวชาร์จเป็น C to A เราสามารถที่จะหมุนมันไปได้360 องศานะครับทุกคนดูสวยงามนะโดยมันสามารถเก็บแบตได้ถึง100มิลลิแอมป์และก็สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 1.5 กิโลกรัมเลยทีเดียวจะใช้ไฟแค่ในตอนดูดให้เกิดสุญญากาศแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ได้นานแน่นอนโดยตัววัสดุของเขาจะเป็น ABS อลูมิเนียมอลลอยตรงนี้เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลยส่วนตัวพลาสติกตรงนี้เนี่ยจะเป็น ABS มั่นใจได้ว่าจะแข็งแกร่งผมจะพาเพื่อนไปติดในรถในสถานการณ์จริงตอนนี้เราก็อยู่กันในตัวรถซึ่งผมจะติด2ที่นะครับที่แรกก็คือจะเป็นบริเวณกระจกตรงจุดนี้ส่วนอีกจุดหนึ่งบริเวณหน้าจอตรงนี้นะที่หลายคนนิยมติดและก็ แปะต่อด้วย iPad นะเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดตรงนี้ว่าถ้าเกิดผมกดไปครั้งนึงนี้ได้ยินเสียงไหมมันจะเกิดการดูดแบบสุญญากาศเวลาเราดันไปติดกับจุดไหนเนี่ยมันจะดูดสุญญากาศเข้าด้วยกันไปดูกันดีกว่า ตอนนี้เองทุกคนดูนี่ดึงให้ลงนะครับดูเห็นไหมถ้าสมมุติจะเอาออกเราเพียงกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับเอาใหม่ปึ๊บ เวลาจะออกเพียงกดปุ่มตรงนี้โป้งตรงนี้ ปึ๊บ แค่นี้เองทุกคนง่ายปะเหมือนเดิมนะครับดันเข้าไปอันนี้ผมไม่ได้เช็ดพื้นมันด้วยซ้ำ เห็นปะเท่านี้เองโอ้โหติดโคตรแน่นอะแล้วเวลาเราจะออกเราแค่กดปุ่มสีดำตรงนี้ปุ่มเดียวปั๊บเสร็จแล้วแค่นี้ง่ายปะอ่ะแปะเสร็จแล้วอันนี้แน่นแล้ว เราก็ติดหน้าจอไปปุ๊บนี่ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเราก็สามารถเอียงเห็นไหมใช้ได้แบบอิสระเลยเราจะเอียงไปทางไหนนะครับทางโน้นทางนี้จริงๆเราจะติดในแนวนอนก็ได้นี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น iPhone เป็นมือถือที่มีแม่เหล็กในตัวแปะเจ้าตัวนี้เข้าไปปึ๊บแล้วเพื่อนๆแปะเข้ากับหน้าจออาจจะระมัดระวังจอด้วยนะครับนะถ้าเกิดเราดึงแรงหรืออย่างเงี้ยหรือกดแรงไปเดี๋ยวจอเรามันจะพังได้นะครับถนอมนิดนึงจากนั้นเราก็แปะมือถือเข้าไปแปะติดเรียบร้อยแล้วโอ้โหแน่นหนามากทุกคนดูเวลาเราจะใช้งานนะครับเราก็เลื่อนนะครับใช้ได้แบบปกติตามที่ใจต้องการเลยนะครับง่ายนิดเดียวนะเปลี่ยนจุดแปะแปะทั้งแบบนี้เลยด้านบนจริงๆไม่ใช่ต้องออกแรงเยอะนะครับเวลาเราติดเราก็ใช้งานทั้งแบบนี้เลยปึ๊บนะไม่ใช่ก็แค่กดออกได้คำเดียวว่าแบบอยากเอาอะครับทุกคนสำหรับใครที่หาอยู่เดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ให้กับเพื่อนๆด้านล่างไปจัดกัน